รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการคนค้นคนครับ ทุกคืนวันอังคารเวลาสี่ทุ่มครึ่งโดยประมาณทาง Modern ไนน์ ที วี แห่งนี้นะครับ และคืนวันนี้เราก็ยังคงอยู่กับซีรีส์พิเศษ บัลลังก์ฝันคนพลังเสือนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวการไล่ล่าหาความฝัน การต่อสู้บนเวทีชีวิต บนสังเวียนเลือดของนักมวยดาวรุ่งจากภูธรจำนวน แปด คน ในมวยรอบปูนเสือครั้งที่ สิบห้า นะครับ เมื่อพูดถึงชีวิตของนักมวยดาวรุ่งจากภูธร สาเหตุที่ทำให้พวกเขาพาชีวิตของตัวเองเข้ามาสู่เวทีของการต่อสู้ การที่จะได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดนั้น แน่นอนครับว่าสิ่งที่เป็นแรงผลักแรงขับ หรือว่าสิ่งที่อยู่เบื้องหลังชีวิตของพวกเขานั้น ก็คือความลำบากยากจนนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นในคืนวันนี้นะครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับชีวิตของพวกเขาหลังจากที่เดินลงไปจากเวทีผืนผ้าใบนะครับ ว่ามีอะไรที่เป็นความรับผิดชอบที่รอพวกเขาอยู่ข้างหลังนะครับ และแน่นอนในการเข้ามาไล่ล่าหาความฝัน นั่นแสดงว่ามันมีสิ่งที่พวกเขามุ่งมา่ปรารถนารอเขาอยู่ข้างหน้า อะไรที่เป็นความใฝ่ฝันนะครับ ที่เขาต้องการที่จะเดินไปให้ถึง และนอกจากนั้นนะครับ ในคืนวันนี้เราก็ยังจะได้ทราบกันนะครับว่าใครจะเป็นอีกสองคนที่จะได้เข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศ ติดตามได้ในคนค้นคนซีรีส์พิเศษ บัลลังก์ฝันคนพลังเสือคืนวันนี้ครับ
หลังจากกำชัยชนะมาได้สองครั้งติดต่อกันนะครับก็ทำให้เฉียบขาดปอพงสว่างนี้ก็ลอยลำเข้าไปในรอบสี่คนสุดท้ายเป็นคนที่สองต่อจากวันมีโชคภูหงทองนะครับลงเวทีครั้งนี้เฉียบขาดกับพ่อก็เดินทางกลับไปพักที่บ้านนะครับในอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
มาจ้าป้ากินข้าว มาเขาไปกินเขา
เอากินกินกินแล้ว
ต้มไก่ค่ะ
มือตีนะโอ้ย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 ออกหลายเถอะเนาะลูกเลียดออกหลาย พอเฒ่าอยู่พอหลัดอันนี้หลานตีบ่อุ้ยแผลเยอะไปหน่อย
ก็มีแค่เสียเกียบตาย
แผลเยอะไปหน่อยว่าท่านโอ้ยนอลูกเอ้ย
ได้ดูหลานชกไหมคะ
ได้ดูจ้ะดู
เป็นไงบ้าง
โอ้เชียร์สุดใจเลย
สุดใจ
เชียร์สุดใจเลย
แล้วเห็นหลานเลือดออกไหมคะ
เห็น
เอาไว้อยู่เอาเอาว่าสั่นเลียดเขาจับ
โอ้ยนอน
อยากให้หลานเป็นแชมป์ไหมคะ
อยากให้เป็นค่ะ อยากให้เป็นเลย
ตอนนี้คือ เราผ่านเข้ามาใน รอบสี่คนสุดท้ายแล้ว ความหวังของเราตอนนี้กับมวยรอบปูนเสือนี้
ครับ
คืออะไร
ก็อยากได้แชมป์ครับก็ บ้านมันก็ยังสร้างไม่เสร็จครับก็อยากสร้างให้เสร็จครับ
ถ้าดูจากภายนอกนี่ก็จะเป็นโครงสร้างของบ้านนะครับแต่ว่าถ้าเห็นในรายละเอียดต่างๆนี่อย่างหน้าต่างตรงนี้นะครับใช้สังกะสีปิดเอานะฮะ
นี่ครับนี่ก็จะเป็น ครัวครับ
นี่ครัวนะครับ
ห้องครัวนี่ก็ห้องน้ำครับ
อ๋อ อันนี้ห้องใครครับ
นี่ห้องผมครับ
อ๋อ
นี่ครับเตียงนอน
นี่ครับ ข้างๆที่นอนที่เป็นตู้นี้ก็ ถ้วยก็วางเรียงเต็มเลยอันนี้ของใครบ้างครับ
ของผมกับพี่ชายครับ
อ๋อ
ก็โดนขโมยไปแล้วครับเยอะอยู่ครับ
หมายถึงยังไงฮะโดนขโมยไป
ก็มีมีวัยรุ่นอย่างนี้ครับ ว่าไม่มีใครอยู่บ้านครับ
ครับ
มาปีนมาค้น จะเอาของไปขายอย่างนี้
เพราะว่าดูจากสภาพบ้านนะครับ ช่องหลืบอะไรก็มีเยอะอยู่เยอะ
ครับ
ขโมยก็เลยมา ขโมยเลย โอ้ นี่ด้านบนนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นที่พักของ
ของพ่อกับแม่นอนนี่ครับ
ฝนตกมารั่วไหมเนี่ย
ก็ รั่วอยู่ครับ
รั่วอยู่
รั่วนิดหน่อยครับ
อืม
อยากทำเป็นห้องอยากให้พ่อกับแม่อยู่ครับ อยากทำให้มันดีกว่านี้
บ้านหลังนี้อยู่กันมากี่ปีแล้วครับ
สิบห้าปีแล้วมั้งก็พออยู่ได้ครับ ถ้าได้รางวัลไม่ว่ารางวัลอะไรเนาะ ก็ดีหมด ก็จะว่าจะเอาไป ทำบ้านใหม่
อันนี้คือคิดไว้นานแล้วหรือยังครับ
ตั้งแต่นั่นแหละตั้งแต่เขาเข้ามวยรอบคิดว่า
ครับ มวยรอบนี้ที่ว่ามีเงินรางวัลให้เนี่ย สูงสุดมันเท่าไหร่ครับ
สูงสุดรางวัลที่หนึ่งชนะเลิศก็ห้าแสนครับ
ครับ ส่วนทางด้านเจ้าบอลนะครับชนะมาร พี เค แสนชัยมวยไทยยิมหลังจากการชกเจ้าบอลกับครอบครัวก็เดินทางกลับมาพักที่บ้านนะครับภายใต้พื้นที่ชายคาบ้านหลังนี้สิ่งปลูกสร้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นร้านค้าที่พักอาศัยนี่ก็ล้วนเกิดมาจากน้ำพักน้ำแรงของเจ้าบอลจากการชกมวยนะครับ นี่บ้านหลังนี้นี่เอ่อ เรามีส่วนร่วมส่วนช่วย ยังไงบ้าง
ช่วยก็เรื่องค่าใช้จ่ายครับก็ทำสร้างอะไรก็พวกเงินจากการชกมวยผม
นะครับ
ครับก็ช่วยพ่อแม่
อืม
สร้าง
หลังนี้ที่อยู่กันกี่คนตอนนี้
ตอนนี้ก็อยู่ เกือบเป็นสิบแล้วครับ
ครับ
มีนักมวยมีผมแล้วก็น้องพ่อแม่ ก็อยู่ปกติเหมือนครอบครัวทั่วไปแต่เรามันเยอะครับ
อืม ค่ายมวยนะครับก็จะมีน้องๆนะครับซ้อมกันนะครับ
แต่ก่อนก็ มันก็ดีกว่านี้ผมก็มีค่ายอยู่แต่ตอนนี้ก็มันรื้อไปแล้วครับ
ครับ
พอมันเก่าแล้วก็เหลือแค่นี้พอได้ซ้อมไปก่อน ก่อนจะรีบสร้างของตัวใหม่ให้มันเสร็จ
ครับ ถ้าเราได้แชมป์แล้วได้เงินรางวัลเนี่ยเราจะเอาเงินรางวัลไปทำอะไร
ก็ อยากมีค่ายเป็นของตัวเอง มันจะมั่นคงกว่าเดิมนะครับไม่ได้ทำจากไม้เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนทำไม้แล้วก็สังกะสีเก่าๆนี่โตขึ้นมาก็ก็พอพอที่จะทำได้ก็อยากจะทำให้มันมาตรฐานนะครับพยายามชกมวยครับให้ชนะ ก็จะได้มาทำให้เสร็จเร็วๆครับ
ก่อนหน้านี้นี่ข้างบ้านก็คือบริเวณที่ พ่อนี่ใช้เป็นที่ซ้อมมวยนะครับสภาพนี่ก็จะทรุดโทรมไปตามกาลเวลานี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้บอลนี่ ตัดสินใจที่อยากจะทำค่ายของตัวเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าดูจากโครงสร้างนี้นะครับขนาดก็ถ้าเสร็จแล้วก็คงใหญ่ทีเดียวนะครับ
นี่ก็เวทีครับ
ครับ
เอาก็เอาดินเข้าขึ้นมา เวทีก็จะประมาณสูงขนาดนี้
อืมอืม
เนี่ยเป็นเวที
ครับ
แล้วข้างนอกก็ต้องต่อข้างต้องต่อข้างหน้านี่ก็ต้องต่ออีกนี่ก็เป็นที่สำหรับซ้อมเลย ทีนี้ก็ซ้อมได้ทีนี้ก็ซ้อมได้เอาแบบ ถือว่าใหญ่พอสมควรนะถ้าเสร็จ รอมุงหลังคานะ
หมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบเจ็ดบาท
ไปเก็บเงิน
นี่คราวนี้ได้มาเท่าไหร่ครับก่อน
เที่ยวนี้ก็ได้ตามที่ดูมาหมื่นก็หักเหลือก็เหลือหมื่นสี่
หมื่นสี่นะครับ
ก็ค่าเดินทางกลับมาก็เหลือหมื่นสอง
หมื่นสองครับนี่ถ้าชนะคงได้มากกว่าหลังคานะ
ก็ได้พัฒนามาฉีนวันก็แสนกว่า
แสนกว่า โอ้โหคราวนี้ยิ่งกว่าหลังคาเลยนะ
อืม
ก็คือความฝันของเขาก็อยากมีค่ายเอง
อืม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 
เนาะ มันผม
ครับ
ทำมวยก็มีค่ายเองก็ดีใจ
อืม
ถ้าสำเร็จถ้าลูกสร้างได้เออผมก็ดีใจ
ครับ
แล้วอีกนานไหมครับ กว่าจะเสร็จสมบูรณ์
ชนะบ่อยๆมันก็คงไม่นานนะครับ แต่ถ้าแพ้บ้างมันก็คงจะ
อืม
ไม่ก็นาน
ทุกอย่างมันเริ่มจากความฝันหมด มันก็มีโอกาสได้เป็นจริง
มันมีโอกาส ขนาดเราไม่เคยฝันว่าเราจะทำได้มันยังทำได้
อืม
แล้วมันอาจจะทำได้ตามที่เราฝันก็ได้
ย้อนกลับมามวยปูนเสือ ตอนนี้ฝันยังไง
ฝันว่าเข้าสี่คนให้ได้ก็ ดีใจแล้ว
คนค้นคนอวอร์ดครั้งที่ เจ็ด ค่าของคน เชิญคุณผู้ชมร่วมเสนอชื่อคนดีในดวงใจของคุณ คนที่คุณคิดว่าเป็นต้นแบบของความดีงาม ที่จะจุดประกายและสร้างแรงบันดาลใจแก่ผู้คนในสังคมยุคปัจจุบัน ผ่านทางรายการคนค้นคน ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า แปด หก หนึ่ง สอง สอง หรือทาง เฟซบุ๊ก คนค้นคน ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนตุลาคม